นี่คือแอบบี้ แอบบาร์เบิลเกิดมาพร้อมกับความเรียว ความสมจริงที่เหมือนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยบุคลิกภาพที่แสดงออกมาได้โดยไม่มีความผิดเพี้ยนจากตัวตนจริงๆเลยแม้แต่นิดเดียว เห็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นเหมือนกับเขาได้ เพราะเขานำตัวตนจริงๆของเขามาผสมผสานกับ Trash Tuber ของเขาได้อย่างลงตัว แถมเขายังสามารถที่จะทำให้ทุกคนสนใจในเรื่องไร้สาระเกี่ยวกับ VTuber ได้อย่างหน้าด้านๆทำให้ทุกคนออกมาดิ้นบล็อกบล็อกบนโลกออนไลน์ไม่มากก็น้อย แถมยังสามารถแถต่อหน้าคนดูในไลฟ์ของตัวเองอย่างหน้าตาเฉย
แอบได้ไปคุยกับเขาแล้วหลังไมค์ แล้วแอบคิดว่าถ้าเรื่องเนี้ยเราเอามาเป็นอุทาหรณ์มันจะดีกว่าการแซะนะคุณ ซึ่งคุณรอติดตามได้ในช่องแอบต่อไปคุณว่าแอบจะทำเป็นคอนเทนต์ประมาณไหน เดี๋ยวขอแอบดูก่อนแล้วกัน
เป็นไง เก่งปะเก่งปะแค่นั้นจะไม่พอ ความเบียวระดับที่คนธรรมดาไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ แต่ถ้าคุณมองเห็นความเบลอในหัวใจอันน้อยๆของเขาได้ ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะมองเห็นความ big bro และความ cringe นั้นได้ เรามาดูความสามารถที่แท้จริงของแอบแซบดีกว่าแอบิเกลสามารถที่จะดูดกลืนข้อมูลไร้สาระ เกี่ยวกับ VTuber มาได้ เพื่อที่จะเอาไปแซะซึ่งมันก็คือคอนเทนต์ของเขา เอาจริงๆ ดูจากสภาพแล้วบ้านเขาก็ดูมีเงินไม่ใช่น้อยๆแล้วเนี่ยแต่ไม่รู้พี่แกไปโดนตัวไหนมาทำให้พี่แกไม่สามารถที่จะคิดวิเคราะห์หรือว่าทำสิ่งอื่นที่ดูเข้ากับฐานะของบ้านตัวเองได้ หรือว่าพี่แกอาจจะเป็นพ่อค้ายาระดับตำบลก็ได้ เบอร์เซเกอร์ถึงว่าทำไมชอบทำตัวต่ำตมได้ขนาดนี้ เพราะพี่แกมีเงินเอาไปทำอะไรที่คนฉลาดเขาไม่ค่อยทำกันอย่างเช่นการจ้างวาดรูป100 วันเป็นต้น เรามาดูประวัติการแซะของแอปเปิลมะละกอกล้วยหอมจำส้นกันดีกว่า ขอเถอะอย่าให้ผมได้เห็นสิ่งที่มาทำเถอะ เอาเป็นว่าส่วนใหญ่แอบแซบเขามักจะแซะพวกสังกัดและค่ายเป็นพิเศษ เพราะอะไรผมก็ไม่แน่ใจสงสัยอยากจะได้เพื่อนอยากจะอยู่กับเพื่อนเยอะๆมั้ง ขอบพระคุณเอเลี่ยนที่มอบเนื้อหาขยะสมองให้กับผมครับผม โดยปกติแล้วแอปเบลจะแซะเหล่า VTuber ที่เขาคิดว่าแซะแล้วไม่มีปัญหาสำหรับตัวเขา แน่นอนว่าจะเป็นใครก็ได้ ยกเว้นเพื่อน เพื่อนรักเพื่อน love เพื่อนที่เขาแซะแล้วคนคนนั้นเขาจะดิ้นบลักๆเหมือนกับปลาดุกเกยตื้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทั้งๆที่มันคือคอนเทนต์ของเขา อ๋อมันคนละกรณีกัน แหมเราไปแซะเพื่อนใหม่แล้วเขารู้สึกไม่ชอบขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ แหมมีเพื่อนเยอะๆดีแล้ว จะได้หากินได้อย่างง่ายดายแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ มักจะมีความมั่นหน้าในตัวเองสูง เนื่องจากว่าในโลกออนไลน์เราจะทำอะไรก็ได้ เขาต่อยเราผ่านจอไม่ได้หรอก
เอาเลขบัญชีมากูโอนตั ไอ้ไปซื้อไม้ใหม่ไปไอ้เหี้ยบ้านกูรวยเติมเกมวันละพันเนี่ยแม่กูตามใจเนี่ยกูเล่นบ้านไอ้สัตว์รู้จักพ่อกูเปล่าพ่อกูเป็นสสไอ้สัตว์สสอะสาวสวยไอ้ควาย
ทำให้การกระทำการแสดงออกของเขาค่อนข้างที่จะออกไปในทางที่ใครหลายๆคนไม่ค่อยชอบขี้หน้าสักเท่าไหร่เรามาดูความชอบและสิ่งที่ไม่ชอบของน้องแอปตันโอลิมปิกกันดีกว่าสิ่งที่ชอบคือผ้าขนหนูแปลผิดขออภัยคำชมที่เกิดจากเพื่อนรักเพื่อน love คนใหม่ของเขาดราม่าสิ่งที่ไม่ชอบคือเกลือและความพ่ายแพ้เกลือนี่น่าจะหมายถึงการกดกาชาแล้วเกลือนะส่วนความพ่ายแพ้นี่ก็คือการแสดงออกถึงการที่ไม่ยอมรับความเป็นจริงของตัวเองและก็ดิ้นปลักๆไปซึ่งมันย้อนแย้งกันจริงหรือเปล่าล่ะ ชอบคำชื่นชมทั้งที่ทำให้คนอื่นรังเกียจแต่ดูจากสภาพแล้วเขาคงไม่ได้ต้องการมันหรอกนะแล้วจะใส่เพื่ออะไรวะสงสัยตัวละครกับตัวตนมันไม่ใช่อันเดียวกัน แต่ไม่รู้ทำไมเขาถึง role play เป็นตัวเองได้เก่ง เก่งแบบเก่งจริงๆผมนับถือเลยครับ respect ครับทั้งความหนาของเบ้าหน้าทั้งความเบียวของตัวเองทั้งความเบลอและความ cringe รวมไปถึงสติปัญญาในการกลั่นกรองความคิดให้ออกมาได้อย่างมีเหตุผลผมอิจฉาว่ะสมองแบบนี้มีได้แค่ลูกคนรวยเท่านั้นแหละแต่ไม่ได้รวยด้วยตัวเองนะรวยจากบารมีของพระบิดามารดานะจ๊ะคุณขา และยังไม่หมดแค่นั้นเมื่อไม่นานมานี้ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในวันที่ 13 เดือนพยพระยิ้มในปี 63 ได้เกิดเหตุการณ์ไซเบอร์บูลลี่ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่แอบกินแกระไม่ชอบเอาเสียเลยจริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกวันที่ 13 เดือนพยพระเป็นยามปี 63 ได้เกิดเหตุการณ์ไซเบอร์บูลลี่ซึ่งเป็นสิ่งที่แอบอกไก่ไม่ชอบเป็นอย่างยิ่งเลยและพอแอบแคมเบิลไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้แอบชิมจึงได้ทำการบูลลี่คนในเหตุการณ์จนเสียหมาเลยทีเดียวก็แม้ก็คนมันไม่ชอบอะจริงไหมจะทนได้ยังไงล่ะรู้ๆกันอยู่แต่บางครั้งสิ่งที่เราไม่ชอบก็เป็นส่วนหนึ่งของสันดานของเรานะนี่แหละ contradiction เรามาดูความลับของแอบอ้อมแอมกันดีกว่าแอบไอ้หมุยเป็นโรคกลัวความสูงเราสามารถสังเกตได้โดยง่ายจากการที่เขาชอบทำตัวต่อมตุมอยู่เสมอๆและแอบออดแอดยังเป็นโรคอัจฉริยะเช่นกันและเราก็สามารถสังเกตได้จากวิธีการพูดแบบ logic ป่วยๆพอกำลังปกปิดความฉลาดหลักแหลมอันน่าอายของเขาอยู่
คุณแอบบอกรักคุณฮานะหน่อยครับ55
ดูอาการด้วยคุณดูอาการที่แอบยังไม่ได้พูดเลยคุณ
คุณแอบค่ะ
ขอบคุณคุณไอไอที่ donate มาจำนวน100 บาท donate ทางช่องทาง True Wallet ในเวลา 20:50 น.วันที่ 5 ธันวาคม คศ 2020 โดยมีข้อความเป็นภาษาไทย ภาคกลางตามนี้คือบอกให้ คุณแอบบอกรักคุณธนะหน่อยครับ55 โอเคคุณแอบต้องพูดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
คุณดูสภาพคุณฮานะที่กำลังกดอัดเสียงไว้สิคุณ
ไม่ได้กด
เขาอัดเสียงไว้แล้วคุณ
พูดสิคะ พูดสิคะคุณแอบ
คุณฮานะ แอบ รัก
เอมิเลีย
แอบ รัก คุณ
มิตซูบิชิโตโยต้าฮอนด้ามาม่าอะไรจังซูโม่สแลมดังค์